พ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นมื้อวันดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นวันคริสต์มาสหรือว่าคริสต์มาส ตำแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกใส่มะกอก สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คนจ้ะ ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และกะต่างประเทศ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันดีเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เป็นวันคริสต์มาสหรือว่าคริสต์มาสล่ะพ่อแม่พี่น้อง มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้วันคริสต์มาส พามากินนึ่งปลา นึ่งปลาทับทิมพ่อแม่พี่น้อง กับผักอีหุม ผักอีหุม ภาษาไทยเอิ้นว่าหยังก็บ่ฮู้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผักอีหุม แล้วก็ผักป๊อปอายพ่อแม่พี่น้อง แม่นหยังล่ะผักป๊อปอาย กับผักป๊อปอายพ่อแม่พี่น้อง ผักขม ใครยุค 90 จะรู้นะคะ ผักป๊อปอาย <laughs> มาพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตำแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกใส่มะกอกพ่อแม่พี่น้องจ้า ลุย บ่ไหนยาห่าง ชิมแจ่วมะกอกกันเด้อ มื้อนี้อากาศร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวปลาเด้ แซ่บยังแฮง ผักขม หวานบ่มีลม โอ้ อยากกินนึ่งกบเนาะพี่น้อง แต่ผักอีหุมเนี่ยมันจะแซ่บ ข้าวเหนียวยี่ห้อนี้บ่ซื้อมากินแล้วพี่น้อง แข็งไหม ข้าวอีหยังว่าข้าวเหนียวตรางูเห็นไหมพี่น้อง มันบอก แข็ง มันคือจั่งข้าวโลตัส ข้าวเหนียวโลตัสนะพี่น้อง นิ่ม หมดนี้แล้วบ่ซื้อละ แข็ง แช่หลายชั่วโมงก็ยังแข็ง ข้าวตราเขี้ยวงูอีหยังหั่นล่ะ เขี้ยวงูมันบอก มัน กินข้าวผู้เดียว อันนี้หมู่กินแซ่บขนาดนี้พ่อน้อง แจ่วมะกอก เปื่อยหมด ใบมันเปื่อยหมดแบบข้างนอก มันจะกรอบ มันเด้อนี่เด้อ ไม่เอา โอ้ มันเด้อปลานี่พ่อแม่น้องเอ้ย ไปกินงานเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนบ่ายพ่อแม่พี่น้อง กลับมานี่กะกินข้าวต่อพี่น้อง งานเลี้ยงปีใหม่ต่อ คุณอยากนึ่งปลา พี่น้อง มันพี่น้อง มันหน้าท้องปลา ยังหมุนไหมล่ะ มาพี่น้องจ๋า อิ่มแล้ว เอาไว้ได้กินมื้ออื่น จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สาว NATTACHA_Rพากินก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะจ๊ะ ที่สนับสนุนช่อง NATTACHA_Rพากินนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ ถูกหวยร่ำๆ รวยๆ นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อ เอา เว้าแล้วมันบ่คำนี่เนาะ ก็มาเว้าอีก เอา พ่อแม่พี่น้อง สาว NATTACHA_Rพากินลาไปแล้วจ้ะ ขอขอบคุณนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สวัสดีค่ะ